Canal Side Foodie EP 25 นักชิมริมคลองเย็นตาโฟปทุมธานีอร่อยเหมือนกินที่เยาวราช สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องออิน Pinchaya นะคะ วันนี้พินพาทุกคนมาลุยที่ถนน 340 บางบัวทองสุพรรณบุรี ถนนเส้นนี้ฟังดูชื่อแล้วมันไกลจริงๆไม่ไกลนะคะ เป็นที่ตั้งของ FB Furniture เองค่ะ ถัดไปก็เป็นโรงงานสกอตค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ พอถึงทางแยกก็ให้ออกทางซ้ายนะคะ ดูอาจจะคดเคี้ยวเลี้ยวรถนิดนึง ถ้าคนละแวกนี้ก็จะรู้จักดีละค่ะ แต่ถ้าคนไม่เคยมาก็อาจจะงงๆนิดนึงเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนิด วิ่งเลียบคลองเป็นโลดเลยค่ะ นู่น อันนี้พิมพ์ไปประมาณ9โมงเช้านะคะ จะสงสัยนะทำไมยังไม่ถึง พอสังเกตสะพานสีชมพูนะคะ เราก็ชะลอรถได้เลยเพื่อสังเกตด้านขวามือค่ะ เจอแล้วเลี้ยวจอดสิคะ เย็นตาโฟชายทุ่งค่ะ
อร่อยถูกปากรสชาติถูกใจ ใช่ที่ไหนแล้วอร่อยถูกปากธรรมชาติถูกใจ สีชมพู สะพานสีชมพูข้างหน้าเป็นคลอง
คลองขุดใหม่ถนนเลียบคลองใหญ่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี เดินเข้าร้านไปเลยค่ะ
มีซุ้มขายน้ำพริกกับผักแบบนี้ด้วยนี่มะม่วงเบาถึง10 บาท แล้วก็มีขนมปังโรตีกรอบตรงนู้นเป็นไอติม
ร้านเขาจะเน้นให้บริการตัวเองนะคะ น้ำแข็งน้ำดื่มหยิบได้เลยค่ะ
บรรยากาศร้านตอนเช้า เรามาถึงก็ประเดิมเลยนะ นี่สะอาดนี่แบบนี้เลย เมนูอาหารก็จะมีเป็นเส้นบอก ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยอ่ะมีเครื่องดื่มด้วย
ยังเช้าอยู่ขอจัดเป็นน้ำเปล่าละกันนะ2แก้ว
ข้างหลังร้านนี่ไงรู้แล้วว่าคำว่าชายทุ่งมาจากไหน ชายทุ่งมาจากหลังร้านนี่ไงเป็นทุ่ง มีบึงบัว สดชื่นยามเช้า อันนี้เป็นเกาเหลาลูกชิ้นรวมจะมีทั้งลูกชิ้นบุ๋มลูกชิ้นยาวมีเกี๊ยวปลา อุ้ยน่ากิน อันนี้เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟ เมนูเสริมของเราคือแมงกะพรุนลวกจิ้ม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  ของเราเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟ ชอบอ่ะจริงๆชีวิตจริงๆอ่ะชอบเกี๊ยวปลานะเนี่ยดูสิอุ้ย รสชาติโอเคไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อย่างนี้ชอบ ชอบจังเลยค่ะ เปรี้ยว
น้ำซุปสไตล์โบราณวัตถุดิบมาจากเยาวราชอร่อยนะ อิ่มและกลับได้
วันนี้ถึงจะกินแล้วไม่ค่อยได้มองคลอง แต่มันก็คือนักชิมริมคลองนั่นแหละค่ะ ตรงไปทางนี้สามารถไปวัดเจดีย์หอยได้นะ
กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย